โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> เฮ้ยมีกระต่ายตัวใหญ่น่าเกลียดน่ากลัวยืนอยู่ข้างๆผมนะฮะเฮ้ยมันรูปร่างไม่ค่อยน่าคบหาเท่าไหร่เลยทุกคนใช่วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map ZOONOMALY BETTY Nursery Escape นะครับผม Zoonomaly Betty Nursery นะครับ Zoonomaly Betty Nursery Escape Obby นะครับผมใช่แล้ว <laughs> ซึ่งเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นปีศาจที่จะไล่เรานะฮะซึ่งมันเหมือนกำลังอายอะไรบางอย่างอยู่นะครับคล้ายๆเหมือนเจ้าขี้อายเลยทุกคนไปเราไปที่จากตรงนี้กันดีกว่านะครับเพราะว่าตัวละครกระต่ายตัวเมื่อกี้มันน่าเกลียดน่ากลัวเกินไปไม่ค่อยอยากจะยืนอยู่มากนะครับผมมันน่าขนลุก เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ ฮึบ ฮึบ ดีนะเนี่ยที่มันไม่ทำร้ายเรานะครับ ใช่แล้วหมอกลงด้วยนะทุกคนอย่างมืดนะฮะ อย่างมืดอย่างหมอก แล้วเมื่อไหร่ไอ้ตรงนี้จะมาหรือว่าต้องมาทางนี้เหรออ๋อไม่ใช่ต้องรอนะฮะต้องรอนานมากๆเลยกว่ามันจะไหลกลับคืนมาให้เรากระโดด ก็จะไหลกลับขึ้นมาให้เรากระโดดนานมากไอ้ตรงปุ่มเมื่อกี้กดแล้วมันแบบไม่ได้มาทันทีนะฮะทางเดิน ลงข้างล่างปุ๊บโอ้สวัสดีตัวนี้มีคนแฮะ มีคนเยอะเลยด้วยแล้วตรงนั้นก็จะมี ไล่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยดูเหมือนจะใช่นะครับ มันไล่ ตอนแรกไม่ไล่ตอนนี้ไล่เฮ้ย เดี๋ยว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  <laughs> อย่านะ อย่านะหนีมาแล้วโอเค อู้ เกือบทุกคน ดีแน่ๆที่มันวิ่งไม่ค่อยไวนะครับ จริง เราต้องต่อตัวอึ๊บขึ้นข้างบนประมาณนี้ โอเคแล้วตรงนี้มีทางขึ้นอีกต้องต่อตัวอีกแล้วใช่ไหม กล่องเดียวก็พอละมั้งผมว่า ใช่ปะ เปิดอึ๊บโอ้ยกล่องเดียวไม่พอทุกคนต้องใช้หลายกล่อง มันสูงเกินไปมันสูงเกินไปอึ๊บ อ่ะได้ยัง โอเคได้แล้วนะฮะ ฮึบลงข้างล่างอุ้ยทำไม ท่อระบายอากาศมันถึงได้มีสีเขียวนะครับ มีออร่าสีเขียวๆเต็มท่อเลย มันจะต้อง มีบางอย่างในท่อแน่ๆแต่ว่าเมื่อกี้เราเดินไปไม่มีอะไรนะทุกคนแต่ท่อมันเขียวมากมันอาจจะมีอะไรบางอย่างแอบอยู่ในท่อเมื่อกี้แต่ว่า มันไม่ปรากฏตัวออกมานะครับผมคิดว่าอันนี้แหละกดได้ปะไม่ได้เนาะ ฮึบต้องขึ้นทางนี้สินะ โอเค ฮึบโอ้ยตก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  เฮ้ย ผมขึ้นถูกทางปะเนี่ยเอ้ยหรือว่าผิดทางอะ ตอนนั้นเหมือนมันมีปุ่มให้กดนะครับไปทางนู้นยังไงน่าจะปีนท่อนี้ไปแหละทุกคนคิดว่า ไม่น่าจะผิดพลาดนะฮะ โอเคทางนี้แหละเนาะ อ่าฮะน่าจะทางนี้แหละถูกต้องแล้วเพราะว่ามีคนอยู่ข้างหน้าเรานะฮะ ใช่มีคนอยู่ข้างหน้าเราน่ะแล้วเขาเดินกลับมาทำไม อ๋อเรามากดปุ่มทุกคน คนเมื่อกี้เขาน่าจะกดปุ่มแล้วนะฮะแล้วก็เดินวนกลับ กดเลย ฮึบ เจ้ากระต่ายตัวเมื่อกี้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเดินช้าไปนิดทุกคน ถ้าเดินไวกว่านี้ผม น่าจะกลัวมาก <laughs> อ๋อลงบันไดทางนี้นะฮะใช่ไหม ประตูนี้คือประตูที่เราเปิดกดไว้ใช่ไหมนะฮะน่าจะใช่นะฮะ ก็คือถ้าเราไม่กดสวิตช์เมื่อกี้เราก็จะเข้าประตูนี้ไม่ได้ใช่ป่ะอุ๊ยใครอีกอะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อบอสไฟเหรอ เฮ้ยมานี่มันตัวอะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย <laughs> แต่ตายง่ายทุกคน <laughs> ไม่ยากไม่ยากอู้เรามีปืนโคตรจะทันสมัยทุกคน ปืนอะไรไม่รู้แต่ดูน่าจะมีอานุภาพร้ายแรงนะครับตัวนี้มันอะไรแมวเหรอแมวคอยาวนะฮะ แมวผสมพันธุ์กับยีราฟหรือเปล่า มันไม่ตายด้วยนะมันแค่นอนชักดิ้นชักงอเฉยๆนะครับมันคือแมวใช่ไหม แมวผสมพันธุ์กับยีราฟอันนี้อะไร อ๋อให้เอาตัวอักษรไปใส่นะครับอันนี้ B B ก็ต้องไปใส่ B ใช่ไหมแผ่นกระดาน B อยู่ทางนี้นะฮะ ใส่ไปเลย อันนี้ C โอเค C ทางนี้เนาะเมื่อกี้เห็นอยู่นะฮะอึ๊บ ต่อไปก็เป็น A ซึ่ง A เนี่ยเราเจอตั้งแต่ตอนเข้าเกมมาแล้วไม่ใช่เข้าเกมสิเข้าห้องมาแล้วนะฮะนั่นคือตรงนี้นี่เองนะครับผม ใช่แล้วล่ะทำไมเรามันเก่งจังเลย <laughs> ประตูเปิดแล้วเรียบร้อยได้เวลาเดินออกมา ปีนท่ออีกแล้วเหรอเนี่ย นะฮะ ปีนทางนี้ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยนะครับเซนส์ผมถูกต้อง เฮ้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แมปนี้ทำไมเขาเน้นไอ้นี่จังเลยนะครับ เน้นท่อระบายอากาศจังเลยนะฮะหรือว่ามันจะต้องมีอะไรในท่อระบายอากาศแน่ๆเลยผมว่าเขาเน้นขนาดเนี้ยแบบ เข้าท่อระบายอากาศไม่เว้นวันเลยอุ้ยเจอเจ้ากระต่ายอีกแล้ว มันจะไล่อีกแล้วใช่ไหม ใช่นะครับตรงนี้มีปุ่มกดปุ่มเลยเดี๋ยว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  อุ้ย ตัวใหญ่มากนะฮะ ปากก็ใหญ่ถ้ามันจับเราได้มันน่าจะจับเราเข้าปากเลยทุกคน เพราะว่าปากมันใหญ่มากนะฮะ ใช่ไหม ผมว่าใช่ อะหึมอะหึม เข้าตรงนี้เนาะโอเค ชึบ กระโดดลงไปข้างล่างอู้ทำไมตรงนี้ยาวจัง เหมือนจะมีตัวอะไรตามมาเลยอ่ะนะฮะ ไม่มีใช่ไหม โอเคไม่มีนะครับ ถ้ามีตัวอะไรสักอย่างตามในท่อมันจะน่าจะขนลุกน่าดูนะครับ แต่ไม่มีแฮะ หรือเป็นเพราะว่าเจ้าพวก ZOONOMALY มันตัวใหญ่เกินไปนะครับ มันก็เลยเข้ามาในท่อไม่ได้ แล้วทำไมท่อมันจะต้องมีแสงสีเขียวดูแบบ ไม่ค่อยน่าไว้วางใจด้วยนะฮะ <laughs> นั่นน่ะสินะฮะ อ้าว อ๋อ ต้องกระโดดนะครับ กระโดด อึ๊บ โอเค กระโดดไปไหน อ๋อ ตรงนี้ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เว้ยเว้ยเว้ยทำไมอยู่ๆผมก็กระโดดสูงทั้งที่ผมไม่ได้อยู่ บนควันนะครับ ผมนึกว่าเราจะกระโดดสูงเฉพาะตอนอยู่บนควันซะอีก อ้าว เมื่อกี้เราถึงแล้วเนาะนะฮะ เนี่ยเรายังกระโดดสูงอยู่เลยทุกคน ทั้งที่เราไม่ได้อยู่บนควันแล้ว โอ้หนอ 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 แย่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  ตอนนี้กระโดดสูงอยู่ปะไม่แล้วเนาะ พอตายแล้วก็หายกระโดดสูง แสดงเมื่อกี้แมปบั๊กนะครับผม ใช่แน่ๆ ฮึบ โอเค วิ่งไปทางซ้าย บรรยากาศก็ดูหลอนอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเงียบไปนิดถ้าเขาหาเพลงแบบ แนวน่ากลัวน่ากลัวมาติดไว้ได้นี่ผมว่ามันจะดูน่ากลัวนะเนี่ย เพราะว่า มันไอเนี่ย มันแบบบรรยากาศมันได้ทุกคน นะ แต่ว่าต้องมีเพลงน่ากลัวน่ากลัวประกอบด้วยนะ แต่ไม่มีนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะเวลาอยู่ในท่อเนี่ยผมระแวงมากเลยว่าจะมีอะไรไว้มาไล่ตามหลังเรานะฮะ แต่ก็ไม่มีทุกครั้งเลยทุกคน นะฮะ การคาดการณ์ของผมผิดพลาด ลงทางนี้ อ๋อ ต่อท่ออย่างนั้นเหรอ ได้เลย อ๋อ ไม่ใช่ต่อท่อพูดผิด อะล่วง ต่อทางนะครับ ทางแผ่นเหล็ก ล่วงเฉยเลยของเมื่อกี้ที่เราอุตส่าห์หยิบมานะฮะ อ่ะ รีกลับมาใช้ใหม่ได้ใช่ไหม อย่าเผลอทำตกนะ ถ้าทำตกนี่ไม่มีใช้นะครับ <laughs> โอเค สบาย ไม่มีปัญหานะครับ ตกแค่อันแรกเท่านั้นแหละ ถ้าตกอันที่สองตอนอยู่ไกลๆนี่แย่เลยทุกคน โอ้ย ชนเพดานนะฮะ ฮึบ โอ้ย ชนอีกแล้ว แล้วล่วงแล้วไม่ตายด้วย อ้าว ติดอยู่ในนี้ ผมติดอยู่ในนี้ อุ้ย กระโดดขึ้นมาได้ ว้าว เราเป็น อุ้ย เราเป็นจอมพลังทุกคน อุ้ย ทำไมเราเก่งจัง โอ้ พลังล้นเหลือโว้ พลังล้นเหลือ โอ้ซูเปอร์ฮีโร่ โอ้ย อยู่ๆก็กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดื่มนมเหรอแต่ผมวิ่งเร็วอยู่แล้วนะยังต้องเร็วกว่าเดิมอีกเหรอหรือว่ากินแล้วจะหายเร็วเอ้ยยังคงเร็วอยู่ทุกคน นะฮะอยู่ๆก็กลายเป็นจอมพลังไม่ฉันจะไม่ล่วง เพราะว่าถ้าตายพลังแห่งจอมพลังจะหายนะครับเหมือนรอบที่แล้วจำได้ป่ะที่เรากระโดดโคตรจะสูงนะฮะแล้วพอเราตายปุ๊บพลังเราก็หายไปเลยไม่นะอย่าตก ฉันไม่อยากตาย ฉันยังอยากเป็นจอมพลัง อู้ แข็งแกร่งเหลือเกินนะฮะไม่นะ โอ้พลังของฉัน แง่ <laughs> พลังผมหายไปแล้ว นะฮะ เซ็งเลยส่วนพลังอันนี้ก็น่าจะมีได้แค่เฉพาะตอนนี้เดี๋ยวพอหลังจากวิ่งไวจบมันก็จะหายไปนะครับ แต่ไอ้พลังตอนแรกที่เราได้มาจากการฟุกๆที่มันแบบ มันคือพลังแบบเดียวกันแหละทุกคนแต่เพียงแค่ถ้าได้จากการดื่มนมมันจะไม่ถาวรนะฮะ และผมก็ตายอีกแล้วทุกคน มันกระโดดสูงเกินอะนะครับ พอมันกระโดดสูงเกินแล้วเนี่ย โอกาสตกมันก็เยอะนะครับ ฮึบ เราไม่ควรกระโดดสูงขนาดนี้นะเอาตรงๆกระโดดสูงเกินไปแล้วมัน กะ ระยะไม่ถูกนะฮะ ฮึบ โอ้โหกระโดดสูงจริง โอ้ ซูเปอร์เนี่ยถ้าดื่มนมแล้วพอมาถึงตรงนี้พลังมันจะหายใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตอนแรกอะตอนที่เราได้มาโดยบังเอิญก่อนที่จะดูดนม นะฮะอันนั้นน่ะผมว่ามันจะไม่หายไปเว้ยถึงแม้จะมาตรงนี้ผมก็น่าจะมีพลังอยู่ นะครับเหมือนเกมมันบั๊ก นะฮะ ใช่โอ้โอสู้เหรอ ดูทรงน่าจะใช่เราออกไปทางอื่นได้ไหมไม่อยากสู้ เหมือนจะไม่ได้นะครับไม่มีทางเลือก มาเจอกันหน่อยอ้าวยืนนิ่งโอ๊ยโอ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะ นี่มันชาวนานี่นานะครับ ชาวนาใน ZOONOMALY ที่มันโอ๊ยที่มันจะอยู่หน้าต้อนรับในเกมนะฮะในเกมใน Steam อ่ะ ใช่เป็นคนคอยแนะนำเรา ชาวนา ชาวนายิ้มแฉ่ง นะฮะทำไมผมถึงเรียกเขาว่าชาวนาล่ะเพราะเขาใส่หมวกฟางเหมือนลูฟี่หมวกฟาง <laughs> เฮ้ยแต่ลูฟี่หมวกฟางไม่ใช่ชาวนานะ ถึงแม้ว่าจะใส่หมวกฟางของชาวนาก็เถอะนะฮะลูฟี่หมวกฟางเป็นโจรสลัดนะครับ แต่ก็ยังเรียกหมวกชาวนาอยู่ดีเพราะมันเป็นหมวกฟาง อู้รถไอ้นี่รถโฟร์วิลรถ บิ๊กฟุตนะฮะนั่งยังไงอะ ฮัลโหล นั่งยังไงอะ เอ๋เขาบอกให้เราขึ้นแต่ ไม่เห็นขึ้นได้เลย อ้าว บิ๊กฟุต อ้าว อะ อ้าว นั่งไม่ได้ทุกคนมันบอกให้เรานั่งบิ๊กฟุตแต่มันนั่งไม่ได้นะครับสงสัยผมต้องเดินไปเองละ เดินไปเองท่ามกลางหมอกนะฮะ ใช่เพราะว่ารถบิ๊กฟุตมันนั่งไม่ได้ทุกคน อ้าว อ้าวติดกำแพงล่องหนอ้าว เอาไงล่ะทีนี้ต้องนั่งบิ๊กฟุตแหละนะฮะ แต่นั่งยังไงนั่นคือคำถาม นะฮะ นั่งยังไงนั่นคือคำถาม คำถามคือ นั่งยังไงนะฮะ นั่งยังไงหรือว่ามันจบแล้วทุกคน หรือว่านี่คือเส้นชัยหรือว่าเราเล่นจบแล้วเราชนะแล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ดูทรงน่าจะเป็นบอสนะครับใช่ไหม เอ้ยหรือว่าตรงตัวบอสมันจะมีกุญแจนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะเผื่อเจ้าลูฟี่หมวกฟางชาวนาลูฟี่เขาทิ้งกุญแจไว้ที่พื้น นะฮะแบบกุญแจรถบิ๊กฟุตอะไรเงี้ย ไม่มีทุกคนเขาไม่ได้ทิ้งกุญแจไว้ที่พื้น เอ๋หรือว่าเราชนะแล้วจริงๆนะฮะคือแบบ ถ้าถึงรถบิ๊กฟุตคือชนะแล้วใช่ไหม มั้งนะฮะ <laughs> มั้งนะเราชนะแล้วแหละนะครับผม รถบิ๊กฟุตมันไม่ไปอ่ะผมว่าใช่เราชนะแล้วเพราะว่าเราฆ่าบอสแล้วนะฮะ อือหือมั้ง